สวัสดีครับผมก๊อฟกัมปนาทครับ
สวัสดีครับผมแจ็คเทพทัศน์
วันนี้พบกับเราในรายการ What the Day Say เราเป็นรายการที่หยุดคิดไม่หยุดขำ วันนี้เราจะคุยกันในหัวข้ออะไรดีคุณแจ็ค
เดี๋ยว EP นี้เราจะมาคุยกันในเรื่องของโบนัสแบบไหนโดนใจพนักงานกันครับ
ครับเมื่อพูดถึงเรื่องโบนัสเนี่ยเราจะเห็นว่าการจ่ายโบนัสเนี่ยมันเป็นการจ่ายเพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้พนักงาน แต่บางครั้งผมก็แอบมีเห็นว่ามันมีจ่ายแบบรายเดือน รายไตรมาสรายปี ผมว่าวันนี้เราคุยประเด็นนี้กันดีกว่าในฐานะที่คุณเป็นพนักงาน คุณชอบแบบไหน
จากข้อมูลที่ได้รับมานะครับโบนัสน่ะจะมี4แบบก็คือแบบรายเดือนรายไตรมาสครึ่งปีแล้วก็รายปี
โอ้โหจ่ายเยอะเหลือเกิน <laughs> อ่ะคุณคิดยังไง
ก็ หัวข้อแรกเดี๋ยวเราจะมาดูกันในส่วนของรายเดือนก่อนไหม
ผมไม่อยากรู้สักหัวข้อเลยให้คุณพูดแล้วกัน
ในส่วนของรายเดือนนะครับผมมองว่ามีความจำเป็นในบางตำแหน่ง นะครับอย่างเช่นคนที่มีหน้าที่หาเงินเข้าบริษัทอย่างเช่นเซลล์ นะครับ
อ่า
พวกนี้เขาต้องการแรงจูงใจในการกระตุ้นยอดขาย ถ้าเราจ่ายในระยะเวลาที่มันนานเกินไปเขาอาจจะมองไม่เห็นภาพหรือบางคน จำเป็นต้องใช้จ่ายเนี่ยผมว่ามันเป็นตัวกระตุ้น ที่พนักงานจะขยัน ผิดปกติ ต้องใช้คำว่า
รายเดือนอันนี้รายเดือนใช่ไหม
ขยันผิดปกติ
แต่ว่าจริงๆรายเดือนมันก็มี incentive อยู่แล้วนะ มันก็เป็นความหมายที่ผมว่ามันใกล้เคียงกันอยู่แล้วนะระหว่างโบนัสกับ
ใช่ครับ
incentive มันก็คือเงินที่เขาได้เพิ่มมา อ่ะโอเคแล้วรายไตรมาสของคุณล่ะ
ใช่ รายไตรมาสก็ส่วนใหญ่จะวัดจากผลประกอบการตามไตรมาสนะครับ
อือฮึ
แล้วค่อยพิจารณา ก็มีส่วนสำคัญให้พนักงาน มีความตั้งใจในระยะเวลาสั้นๆไม่ได้ยาวมาก
ตั้งใจแค่สั้น
ใช่ ผมใช้คำอย่างนี้ สมมุติว่าเราต้องการกระตุ้นยอดขายช่วงไตรมาสที่4ปลายปีใช่ไหม
ๆอ่า
ซึ่งเป็นช่วงที่คนจับจ่ายใช้สอยเยอะที่สุด นะครับก็สามารถใช้แคมเปญโบนัสเฉพาะไตรมาสก็ได้
อ่าโอเคไอเดียนี้เข้าใจแล้วครึ่งปีอะครับ
ครึ่งปีกับปีหนึ่งเนี่ยผมคิดว่ามีความต่างแค่อย่างเดียวก็คือครึ่งปีเนี่ย บริษัทต้องการสื่อสารว่า บริษัทมีกำไรในการทำธุรกิจในครึ่งปีนั้นเพื่อที่จะกระตุ้นให้มันเติบโตได้มากขึ้น
อ่าฮะ ครับ
ไม่ต้องรอถึงปีแล้วต้องไปกระตุ้นว่าพนักงาน ได้โบนัสนะแล้วเราจะเติบโตไปผมมองว่าการจ่ายในระยะสั้นเนี่ยมันบ่งบอกถึงว่า บริษัทกำไรเยอะ นะครับ
ครับ
แล้วก็ต้องการเติบโตพนักงานในแต่ละตำแหน่งก็ควรจะมี
อือฮึ
performance ที่สูงขึ้น
ถ้าคุณพูดอย่างนี้จ่ายทุกวันเลยดีไหม <laughs> เป็นโบนัสรายวันไปเลย
ทุกวันค่อนข้างจะวัดยาก
อ่าใช่ใช่
วัดผลงานยากทุกวัน นะครับแล้วมีอีกหนึ่งคำถามที่อยากจะถามในมุมมองของ เจ้าของธุรกิจ แล้วก็อีกมุมมองก็คือพนักงานมุมมองเจ้าของธุรกิจเนี่ย คิดว่าโบนัสเนี่ยเป็นเรื่องจำเป็นไหม
เอาจริงๆผมไม่เคยคิดว่ามันจำเป็นตั้งแต่ไหนแต่ไรแต่ว่า เมื่อสักหลังโควิดมา3ปีหลังมาก็เราเริ่มมีการจ่ายโบนัสให้พนักงานเพราะว่าเรามองว่า มันก็ make sense เพราะว่าเขาทำงานมาทั้งปีแล้วซึ่งโดยปกติแล้วพนักงานทั่วไปที่ทำงานมา1ปีเขาก็รอวันนี้แหละรอวันที่สิ้นเดือนที่เอ้ยโทษทีสิ้นปีครับเพื่อที่ว่าเขาจะได้เงินสักก้อนหนึ่งอย่างน้อย1เท่าของเงินเดือนเขาหรือ 1.5 เท่าหรือ2เท่าแต่ในทางกลับกันผมก็มีความคิดว่าการจ่ายเงินเดือนเอ้ยโทษทีครับการจ่ายโบนัสพนักงานเนี่ยมันเป็นเรื่องละเอียดอ่อน มันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนเพราะว่า <coughs> พนักงานบางคนตั้งใจทำงานจริงๆแล้วเขาสมควรได้รับแต่พนักงานบางคนน่ะ อยู่เพื่อทำงาน แต่ก็ได้รับเท่าคนที่เขาตั้งใจมันก็จะกลายเป็นเหมือนแบบแล้วคนที่ตั้งใจเขาจะรู้สึกว่าเขาจะตั้งใจไปทำไมเพราะในเมื่อก็ได้เหมือนกันแค่ได้ต่างกันนิดหน่อยแต่ว่าผมกลับชอบ ในเรื่องของการจ่ายที่เป็น incentive ที่บอกชัดเจนว่าถ้าคุณทำให้บริษัทมีผลประกอบการในไตรมาสนี้หรือในครึ่งปีนี้หรือการที่ บริษัท run product ใหม่ขึ้นมาแล้วเราวางเป้ากันในเรื่องของ3เดือนนี้ เราจะ drive ตัวนี้เต็มที่แล้วเป็นการจ่ายอย่างนั้นนะ ผมรู้สึกสนุกไปกับการจ่ายแบบนั้นมากกว่าผมเชื่อว่าพนักงานที่เขาไม่ได้เป็นเซลล์หรือเขาไม่ได้เป็นฝั่งที่มีผลกับยอดขายอ่ะเราไปคุยเรื่องเนี้ยเรื่องแบบเฮ้ยครึ่งปีนี้หรือ3เดือนเนี้ยบริษัทจะโฟกัสกับสินค้านี้นะเขาก็ไม่อินอ่ะ ผมเลยมองว่าการจ่ายค่า incentive หรือโบนัสอ่ะมันเป็นเรื่องที่เราต้องคุยทีละแผนกที่มีส่วนเกี่ยวข้องกันว่า อยู่ต้องเข้าใจนะทำไมถึงจะเป็นแบบนี้ให้เขาอินกับการ run มันแต่ส่วนโบนัสทั่วไปที่พนักงานต้องได้เนี่ยผมว่าก็ ปีละครั้งก็ make sense อยู่แล้ว แต่ในทางกลับกันน่ะ พอมันเป็นรายปีมันมีทั้งช่วงที่บริษัทกำไรดีช่วงที่บริษัทกำไรน้อยๆช่วงที่บริษัทขาดทุนแต่พนักงานเขาจะไม่ได้เข้าใจมุมนั้นไง อย่างคุณไม่เข้าใจคุณอาจจะเข้าใจผู้ผิดคุณอาจเข้าใจเพราะว่าคุณอยู่กับผมแต่ว่าพนักงานที่เขามาทำงาน เขาเรียกว่ามาทำงานในตำแหน่งของเขาตำแหน่งธุรการตำแหน่งประสานงานตำแหน่งอะไรเขาไม่ได้เข้าใจว่าบริษัทมีกำไรเยอะแค่ไหนแต่เขารู้แค่ว่าทุกคนได้แล้วก็มันเป็นธรรมเนียมที่ต้องได้ มันเลยเป็นเรื่องของแบบความเข้าใจผิดนิดนึงว่าทำงานต้องได้โบนัส ในมุมผมแค่นั้นเลยว่า ไม่อยากให้ทุกคนคาดหวังว่าทำงานต้องได้โบนัสเพราะว่าพอทำงานแล้วต้องได้โบนัสน่ะนั่นหมายความว่า วันที่คุณเดินเข้ามาสมัครงาน บริษัทถามแล้วว่าคุณคิดว่าคุณต้องการเงินเดือน ใน performance ของตัวเองเนี่ยต้องการเงินเดือนเท่าไหร่นั่นหมายความว่า ผมคุยแบบเพราะเรียกว่าผมชอบมุมนี้มากกว่าเพราะว่าสมมุติว่าวันนี้ เดินเข้ามาสมัครงานแล้วบอกว่าหนูต้องการเงินเดือน 30,000 ส่วนตัวผมเชื่อแล้วว่า 30,000 เนี้ย เป็นตัวเลขที่เขาคำนวณมาแล้วว่า มันเหมาะกับการใช้ชีวิตของเขา เช่นค่าเดินทางค่ารถค่าผ่อนคอนโดหรือค่าอะไรผมเชื่อว่านี่คือตัวเลขที่พนักงานเขาตั้งมาแล้วว่าเขาเพียงพอเพราะฉะนั้นผมจะไม่ค่อยต่อเงินเดือนพนักงาน แต่ผมจะรู้สึกแค่ว่านี่คือสิ่งที่อยู่ต้องการนะที่เหลือที่มันได้มากกว่านี้มันคือ incentive หรือมันคือโบนัสหรือคืออะไรมันคือสิ่งที่ไม่ได้สิ่งที่อยู่ต้องคาดหวังแต่มันคือสิ่งที่เรามาดูผลประกอบการกันเรามาดูคุณภาพการทำงานกัน ผมมองอย่างนั้นมากกว่า
ในมุมของผมแล้วกันนะครับในมุมของพนักงาน การได้โบนัสหรือการจ่ายโบนัสเนี่ยเหมือนเป็นดาบสองคมอย่างที่ก๊อฟบอกแหละครับ มันมีคนที่ ได้เท่ากันในบางบริษัทได้เท่ากันแต่ผลงานไม่เท่ากันอันเนี้ย
ใช่
ก็เป็นอีกหนึ่งความอันตรายในการ ทำให้คนที่ขยันรู้สึกท้อแท้
ใช่
สิ่งที่จะทำได้ก็คือผู้บริหารระดับกลางเนี่ยต้องเป็นคนประเมินว่าปีนี้ ผลงานของแต่ละคนมากน้อยแค่ไหน
อือฮึ
เราคุยกันมาตลอดว่าผู้บริหารระดับกลางเนี่ยมีความสำคัญในบริษัทณปัจจุบันผมคิดว่าสำคัญมากที่สุดเพราะว่าเป็นตัวเชื่อมระหว่างพนักงาน
ใช่
ระดับปฏิบัติการกับผู้บริหาร
อือฮึ
นะครับ ก็ต้องสรรหาคนกลุ่มนี้นะครับผู้บริหารระดับกลางเนี่ยที่มีความสามารถในการพิจารณาได้อย่างตรงไปตรงมา
อือฮึ
นะครับ ในส่วนของโบนัสเนี่ยการที่จะจ่ายหรือไม่จ่ายเนี่ยบางบริษัทเขาใช้วิธีทำรายงานผลประกอบการรายปีนะครับถ้าเราลงทุนเยอะผลกำไรไม่มีกำไรน้อยพนักงานก็จะรู้เองว่าอ๋อโอเคโบนัสปีนี้อาจจะได้น้อยหรือไม่ได้
แต่พนักงานมันไม่ได้เชื่อไง ถูกป่ะพนักงานมันไม่ได้เชื่อเพราะว่าพนักงานเขาเห็นยอดขายเขารู้ว่าบริษัทขายดีรู้นู่นรู้นี่คือพนักงานบางคนเขารู้จักว่าเขาเข้าใจว่าเขาเหนื่อยแล้วเขาควรจะได้ไงมันก็เลยเป็นเรื่องของแบบอย่างเช่นวันนี้เราบอกกับ
<laughs> เออ อืม อืม
HR ประจำว่า คุณรับพนักงานมาใหม่คุณคุยกับเขาให้เคลียร์นะว่าฐานเงินเดือนมันไม่เท่ากัน
อืม
เชื่อผมไหมว่าทุกวันนี้พนักงานในบริษัทเราก็รู้เงินเดือนกัน
อืม
ผมเคยพูดมาตลอดว่าผมไม่แคร์ว่าใครจะรู้ว่าใครได้เงินเดือนเท่าไหร่ถ้ารู้แล้วมึงรับได้อะก็รู้ไปเถอะ แต่ถ้ารู้แล้วรู้สึกว่าเอ้ยทำไมฉันได้น้อยแล้วเครียดเองก็เป็นเรื่องของยูที่อยากจะรู้กันเองกลับกันเช่นกันพอโบนัสที่เราจ่ายอ่ะเป็นเรื่องธรรมดาที่พนักงานต้องคุยกัน และมันก็เจอปัญหาที่ว่าฉันรู้สึกว่าฉันทำเยอะ ฉันรู้สึกว่าเธอทำน้อย แต่ออกมาเราเท่ากันเลยนะ แล้วปีหน้าจะขยันทำไม
ก็ถึงบอกว่าผู้บริหารระดับกลางมีความสำคัญ
ใช่แต่ว่า
เขาต้องให้คนที่มีความขยันหรือมีผลงานที่ดี ถ้าทุกคนรู้หมดนะโบนัสจะต่างจากเงินเดือนถ้าทุกคนรู้โบนัสของคนอื่นเขาจะประเมินว่าอ๋อโอเคอันนี้มันเก่งกว่าเรา
อือฮึ
เออ เราได้น้อยมีสองอย่างได้น้อยก็คือห่วย มีสองอย่างก็คือไม่ออกก็ต้องทำให้มันดีขึ้น
ไม่ขยันก็ท้อเลย
เออ มันเหมือนเป็นภาพชี้วัดการประเมินรายปีผมใช้คำนี้ดีกว่า
อืม
เออแต่มันไม่ควรจะได้เท่ากัน
แล้วสรุปผมต้องจ่ายไหม
ถ้าเราเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนจากโบนัสเป็น
อืม
เงิน อะไรนะเงินดูแลหัวใจพนักงาน
incentive โอ้ฮิวใจเลย
เออมันจะดู
มัน
น่าจ่ายมากขึ้นไหม
ชูชีพกับชูใจ แล้วการจ่ายโบนัสด้วยการพาไปเที่ยวล่ะ
<laughs> ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งช่องทางที่ น่าทำแต่ว่าทุกคนก็ไม่ได้อยากได้
ทุกคนไม่อยากเที่ยว
เออ
ให้เงินดีที่สุด <laughs> แล้วผมอยากถามเพิ่มอีกอย่างหนึ่งว่า
ทุกคนคนอยากได้เงินมากที่สุด
ที่ผ่านมา พอผมเริ่มจ่ายโบนัสผมโดนทั้งสองทาง ทางแรกคือพนักงานก็คาดหวังว่าเงินเดือนจะเพิ่มขึ้น 3% 5%ถึง 10%อีกฝั่งหนึ่งก็โบนัสก็อยากได้กลายเป็นว่าผมโดนทั้งเงินเดือนต้องขึ้นโบนัสต้องขึ้นเลยอยากรู้ว่าจริงๆแล้วถ้าเราไม่จ่ายโบนัสแล้วเราขึ้นเงินเดือนหรือถ้าเราจ่ายโบนัสและเราไม่ขึ้นเงินเดือน ในมุมมองของพนักงานเนี่ยคิดว่า อะไรแฟร์สำหรับ พนักงาน
ในมุมมองพนักงานนะครับ อยากได้สองอย่างเลย
<laughs> อันนี้คือที่ผมเจอแล้วผมว่าเจ้าของก็คงเจอกัน
แต่ ด้วยความที่ผมเป็นผู้บริหารด้วยนะครับผมจะบอกในแนวคิดดีกว่าว่าการเพิ่มเงินเดือนอย่างน้อยๆก็ควรเพิ่ม ให้มันชนะอัตราเงินเฟ้อ
อืม
นะครับเพื่อไม่ให้เขาได้เงินน้อยลงนะครับแต่ไม่ควรเพิ่มมากเกินไปในมุมของการบริหารเนี่ยการเพิ่มเงินเดือนมากเกินไปมันคือเกมยาว
อืม
มันจะต้องถูกเพิ่มไปเรื่อยๆมันกลายเป็นว่าเรากำลังจ้างพนักงานในสมมติเขาไม่มีการพัฒนานะ
อืม
สมมติวันนี้เขาเป็นพนักงานในสายการผลิตเขาผลิตกล่องใบเนี้ยได้100ใบต่อวัน แต่เราต้นทุนเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ นะครับ แต่ยังได้100ใบต่อวันยกเว้นเขามีความสามารถสร้างศักยภาพสร้างทีมจาก100ใบเนี่ยเขาสร้างทีมเป็น
อืม
1,000 ใบ
อ่า
โดยเขาเป็นคนคุมเป็นคนดูแล
อืม
อย่างเงี้ย ถึงควรที่จะเพิ่มเงินเดือนให้
อ่า
ส่วนโบนัสก็อย่างที่เราคุยกันไปแล้วครับก็แล้วแต่เหตุแต่ปัจจัยนะครับก็คือ ต้องมีผู้บริหารระดับกลางพิจารณาให้ถี่ถ้วนว่าโอเคคนนี้น้องคนนี้เก่งนะควรเห็นควรว่า ให้โบนัส ตามเรทเท่านี้อะไรอย่างเงี้ย
แล้วถ้าเกิดสมมติว่าคุณต้องเลือก ระหว่างขึ้นเงินเดือนกับรับโบนัส ไหนลองเป็นตัวแทนเลือกหน่อยสิว่าถ้าเลือกได้หนึ่งอย่างนะจะเลือกปีหน้าขึ้นเงินเดือน
ผมเหรอ
5% กับ ได้โบนัส1ก้อนเลือกอะไร
ผมว่าคิดว่าได้โบนัสดีกว่า
จริงเหรอ
จริง
ทำไมถึงคิดว่าได้โบนัสผมถ้าเป็นผมนะถ้าผมเป็น
เพราะ ผมได้เงินเดือนเยอะไง
ไม่ถ้าผมเป็นพนักงานอ้าวต่อให้คุณบอกคุณได้เงินเดือนเยอะแต่ว่า 5% ของเงินเดือนคุณล่ะ แล้วอย่าลืมว่าโบนัสมันมีทั้งการแกว่งขึ้นแกว่งลง ขึ้นอยู่กับผลประกอบการแต่เมื่อไหร่ที่เงินเดือนขึ้นแล้วมันลดไม่ได้แล้วนะ
ใช้เงินเดือนขึ้นมันก็ดีครับมันดี
แต่มันลดไม่ได้ไงแต่โบนัสสมมติว่าผมปีนี้แล้วกันทุกคนทำให้บริษัทขายดีผมจ่ายโบนัส2เท่าของเงินเดือน
ใช่ อืม
ปีหน้าขายไม่ดีผมจ่าย 0.5 เท่าของเงินเดือน ซิดเลยนะ แต่อย่าลืมว่าเงินเดือนถ้าคุณขึ้นมา
อืม
5% แล้วอ่ะผมไม่ได้บอกเดือนหน้าปีหน้าบริษัทขายไม่ดีขอลด 5% นั้นกลับมันทำไม่ได้ไง
ลดไม่ได้
มันมีแต่ต้องขึ้น
ตามกฎหมาย
นอกจากว่าไม่ขึ้นแล้วปีหน้าเอาผลประกอบการบริษัทไม่ดีปีหน้าเราไม่ขึ้นเงินเดือนนะ
อืม
แต่เงินเดือนคุณได้ขึ้นมาปีที่แล้วแล้ว ก็ต้องเวทนะ อยากรู้เหมือนกันว่าคนจะเลือกอะไร
ในมุมพนักงานแล้วกัน การอยู่หรือออกเนี่ยเงินเดือนผมว่าก็ส่วนหนึ่งแต่ไม่ได้เป็นปัจจัยหลัก อันดับแรกเลยคือหัวหน้า กับเพื่อนร่วมงานถ้าหัวหน้ามันเฮงซวยมันออกแน่
โอเค อืมอืม
ต่อให้ขึ้น 5% ไงก็ออก
อืม
การเปลี่ยนงานอีกเรื่องหนึ่งงานเปลี่ยนงานมีโอกาสที่จะเติบโตในเรื่องของเงินเดือน 15-20%
อืม
เพราะฉะนั้นผมคิดว่าพนักงานพร้อมที่จะเสี่ยง
เลยอยากได้โบนัสมากกว่า
ใช่
โอเคเคลียร์จบก็คือคุณเป็นหนึ่งในคนที่อยากได้โบนัสมากกว่าเงินเดือน <laughs> ที่ขึ้น
อันนี้อาจจะเป็นเสียงส่วนน้อยนะครับผมไม่แน่ใจว่าคนที่ฟังพอดแคสต์อันเนี้ยมีความเห็นว่ายังไงบ้างก็ลองคอมเมนต์ดูครับ
น่าคิดนะผมว่าน่าคิดระหว่างเงินเดือนที่ขึ้นแล้วมันลงไม่ได้กับโบนัสที่มันจะสวิงกับผลประกอบการเหมือนตอนนี้ทุกคนบอกว่าเศรษฐกิจไม่ดีซึ่งผมก็เชื่อว่าเดี๋ยวพอสิ้นปีนี้บริษัทใหญ่ๆก็จะจ่ายโบนัสน้อยลงเพราะว่าเศรษฐกิจมันไม่ดีก็ต้องเวทดูว่าคนที่ดูเนี่ยแล้วชอบเงินเดือนเพิ่มขึ้น
อืม
หรือคาดหวังว่าจะได้โบนัส
แต่เงินเดือนปกติต้องเพิ่มอยู่แล้วนะครับ
ไม่สิบางบริษัทเขาก็ไม่ได้เพิ่มไงอาจจะเพิ่มแบบเพราะว่าเงินเดือนการที่เพิ่มขึ้นผมเข้าใจว่าไม่ได้มีกฎหมายรองรับว่าเงินเดือนต้องเพิ่มขึ้นแต่แค่ว่าเป็นเรื่องของ
ใช่ไม่มี
ความถูกต้องเพราะว่าพนักงานทุกคนหรือแม้กระทั่งเจ้าของเองหรือใครก็แล้วแต่เรามีต้นทุนในการใช้จ่ายแต่ละปีที่สูงขึ้นเป็นเรื่องปกติเพราะมันเป็นเรื่องของเงินเฟ้อ
ใช่ ใช่ครับ
ก็เลยรู้สึกว่าต้องเวทอะถ้าต้องเลือกอย่างนึงเงินเดือนเพิ่มขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์ไม่รู้กับโบนัสที่ได้แล้วไม่รู้ว่าปีหน้าจะได้ไหม
อืม
เลือกเอาว่าอยากได้อะไร
ส่วนคนที่เป็นเจ้าของกิจการก็ลองคอมเมนต์ก็ได้นะครับว่า มีความคิดเกี่ยวกับเรื่องโบนัสกับการเพิ่มเงินเดือนยังไง นะครับ
ได้อยากฟังเหมือนกันครับว่ามีคนคิดเหมือนผมไหมว่าไม่ต้องให้อะไรเลย
เดี๋ยวจะได้มาแชร์ความเห็นกัน เดี๋ยวผมขอเพิ่มเติมอีกประเด็นหนึ่งแล้วกันนะครับในเรื่องของ OT นะครับว่า OT เนี่ยบริษัทควรจ่ายหรือไม่จ่าย ในมุมของเจ้าของกิจการแล้วกันนะครับ
ในมุมของเจ้าของกิจการเอามุมผมคนเดียวดีกว่าอย่าบอกว่ามุมเจ้าของกิจการแล้วกันมุมผมอะผมเชื่อมีความเชื่อนี้มาตลอดว่า
อ่า
OT ไม่จำเป็นต้องจ่าย เพราะว่า ผมอาจจะเป็นคนเขาเรียกว่าคิดเห็นแก่ตัวนิดหนึ่งแล้วกันแต่ผมมองว่ามัน make sense ที่ผมตั้งมันขึ้นมาเพราะว่าผมเชื่อว่าการที่เรามีเวลาทำงานอยู่แล้วเรามอบหมายงานให้คุณทำ ทุกๆครั้งเราถามตลอดว่างานเสร็จเมื่อไหร่นั่นหมายความว่าคุณมี deadline ของคุณ การที่มี OT มันมองได้สองแง่ มองสองแง่คือพนักงานคนนี้เขาต้องการทำงานให้ออกมาดีที่สุด หรืออีกมองอีกมุมหนึ่งคือ เวลาทำงานอยู่ไม่ทำ เพื่อต้องการเอา OT นั่นหมายความว่าบางทีมันเป็นเรื่องของการทำงานที่เราไม่มีตัวชี้วัดชัดเจนว่า เขาทำแล้วมันไม่เสร็จจริงๆจนมันลากมาเป็น OT หรือเขาไม่ตั้งใจทำแล้วเพื่อมาเอา OT ผมเลยมองว่ามันเป็นเรื่องที่ มันต้องคุยกันยาวแล้วมันมีโอกาสที่เราจะทะเลาะกันมีโอกาสที่เราจะเข้าใจไม่ตรงกันพนักงานอาจจะมองว่าฉันทำเต็มที่แล้วมันไม่เสร็จจริงๆเลยต้องทำ OT อ่ะแต่ส่วนตัวผมถ้าเป็นเจ้าของผมมองว่าก็เพราะมึงไม่ทำมึงเลยมา OT ผมเลยมองว่ามันเป็นประเด็นที่ง่ายต่อการที่จะทะเลาะกัน ง่ายต่อการที่เราต้องมานั่งเคลียร์กันตลอดเวลาผมเลยยึดมาตลอดว่าผมไม่จ่าย OT ให้ แต่ว่า งานเสร็จไม่เสร็จมาคุยกันว่าเพราะอะไรผมในส่วนตัวผมนะผมไม่รู้ว่าผมคิดถูกหรือคิดผิดแต่ว่าผมมีความเชื่อแบบนี้มาตลอดว่าเพราะผมเป็นคนไม่ชอบทะเลาะ ผมเป็นคนไม่ชอบที่จะต้องมานั่งทะเลาะกันมานั่งเถียงกันว่าแบบ ก็ทำเต็มที่แล้วแต่มุมผมแบบคิดขวางกันว่าก็มึงไม่ทำพนักงานก็ทำเต็มที่แล้วมันเป็นเรื่องที่เถียงกันไม่จบแล้วมันเป็นเรื่องของการผิดใจกันด้วยอันนี้ส่วนตัวที่ผมมองก็ไม่รู้ว่าถูกหรือผิดแต่ผมเชื่อว่าก็ต้องมีคน คิดว่ามันถูกแล้วก็ต้องมีคนคิดว่าผิดแหละ
ในกรณีนี้ผมขอแยกออกเป็น2ประเด็นแล้วกันนะครับประเด็นแรกก็คือคนที่เขามาทำงานนอกเวลางานจริงๆหรือเคสฉุกเฉินหรือด่วนอะไรเงี้ยครับที่เราต้องการให้เขาทำอันนี้ผมคิดว่าเราก็ควรจะต้องจ่าย
อ่า
นะครับแต่อีกกรณีหนึ่งก็คืองานที่อยู่ในไทม์ไลน์ของบริษัทตามปกติ อันนี้เราต้องมาคุยกันว่าโอเค ทำไมถึงต้องทำ OT
อืม
ถ้าเรา commit กันไว้ว่าเสร็จเท่านี้ แสดงว่าเขาต้องรับผิดชอบว่างานมันจะต้องเสร็จตามกำหนด
อือฮึ
ถ้าไม่เสร็จตามกำหนดจะต้องมีการเลื่อนหรืออะไรเงี้ยต้องมาคุยเพื่อปรับแผน หรือทำเพิ่มอะไรอย่างเงี้ยครับคือมันต้องมีการตกลงการคุยกันมาก่อนถ้ามันอยู่ในแผนก็ควรจะทำให้เสร็จตามกำหนด
ครับ อ่าฮะ ครับ
หรือถ้าคิดว่าไม่เสร็จตามกำหนดก็ต้องมาคุยล่วงหน้าว่ามันเกิดเหตุอะไรใช่
เพราะอะไร อ่า
ผมมองว่าในมุมมองนี้ก็คืออาจจะยังไม่ค่อยจำเป็นสักเท่าไหร่แล้วมันเป็นเรื่องที่ควบคุมยาก
ใช่ใช่
แล้วก็เป็นประเด็นที่มีการ ผิดใจกันเยอะ
อืม
ระหว่างบริษัทกับพนักงาน ก็คิดว่ามันเป็นเคส by เคสไปครับอืม
ผมว่ามันควรจะเป็นอย่างนั้นเพราะว่าเหมือนตอนที่เราทำก่อสร้างกัน
อืม
เราเห็นพนักงานอะ แม่งแอบไปดูดบุหรี่ ไปเข้าห้องน้ำอู้อู้สารพัดที่เขาจะอู้ได้ แต่พอถึงเวลา5 โมงปุ๊บยืนตั้งแถวปุ๊บเตรียมทำโอที มันเลยทำให้เราเสพพวกนี้เยอะจนเรารู้สึกว่า เนี่ยคือสิ่งที่คนที่เขาเป็นพนักงานแล้วเขากำลังเอาเปรียบเจ้าของอยู่นะกำลังเล่นเกมที่ไม่แฟร์อยู่นะ แต่ถ้าเกิดสมมุติว่ามีงานขึ้นมาจริง ๆ แล้วบอกว่าเออวันเสาร์เนี้ยอยู่ต้องทำนะ เพราะว่ามันด่วนจริง ๆ อันเนี้ย สมเหตุสมผลที่เราจะต้องจ่าย OT เพราะฉะนั้นผมมองว่าเรื่องของการ
ครับ
OT มันไม่ควรจะเป็น เรื่องที่ตั้งขึ้นมาแล้วเป็นมาตรฐาน แต่มันควรจะเป็นเคส by case ว่าอันเนี้ยทำไมถึงต้องทำ OT เพราะอะไรเออผมว่า มันคือเรื่องที่ต้องคุยจริงจังว่า OT สำคัญใช่ไหมจำเป็นใช่ไหมจำเป็นเพราะผมใช่ไหม เพราะผมเป็นคนบอกให้ทำมันเลยต้องทำใช่ไหม หรือว่า เกิดจาก OT ขอเพราะว่า ผม เมาเมื่อวานนี้แล้วทำไม่ทันเลยต้องมาทำวันนี้เพราะพรุ่งนี้ต้อง present มันไม่ make sense อะไรเงี้ยเออ เลยต้องคุยกันครับเป็นเคสมากกว่า
งั้นเดี๋ยวผมขอสรุปสั้นๆเรื่องที่เราคุยกันมาในวันนี้แล้วกันนะครับอย่างแรกก็คือเรื่องโบนัสเนี่ยผมคิดว่าก็บริษัทควรจะให้แต่ว่าตามความสามารถของพนักงานมีคนประเมินแบบตรงไปตรงมา
ครับ
ส่วนเงินเดือนก็ขึ้นอยู่กับโครงสร้างบริษัทขึ้นตามแบบสมเหตุสมผล
อ่าฮะ
นะครับ ไม่ให้รู้สึกว่ามัน ด้อยค่าพนักงานคนใดคนหนึ่ง
อ่า
นะครับส่วน OT ผมคิดว่า ถ้างานบางงานมีความจำเป็นต้องทำนอกเวลาจริงๆก็พิจารณาเป็นเคส by เคสไปไม่ใช่เป็นนโยบายบริษัท
โอเค
นะครับ
ส่วนตัวผมพอวันนี้ได้คุยผมก็ได้ไอเดียเพิ่มนะว่าจริงๆแล้วเวลาด้วยความที่บริษัทเราผลิต product เยอะจริงๆเราควรจะทำ เป็นเหมือน product ตัวไหนที่เราทำยอดขายในการเริ่ม run ได้ตามเป้าเราจ่ายโบนัสเป็น Product by Product ไปเลยก็เป็นไอเดียที่ดีทำให้พนักงานทุกคนจูงใจ
ครับ
ก็เดี๋ยวผมจะเก็บไปเป็นความคิด
ดีครับ
เพิ่มขึ้นว่า
ผมทำทุกโปรเจกต์เลย
<laughs> คุณอาจจะได้เยอะเกินไปผมเป็นไอเดียที่ดีนะเดี๋ยวผมจะเก็บไปพิจารณาว่าเอ้ยทำยังไงให้คือผมก็รู้อยู่แล้วว่า
ครับ
คนเราที่เข้ามาทำงานเราคาดหวังที่จะได้เงินเดือนเยอะขึ้นคาดหวังที่จะได้ อะไร โบนัสเยอะขึ้นคาดหวังที่บริษัทจะเห็นคุณค่าซึ่งมันเป็นเรื่องปกติที่ผมก็พยายามเข้าใจน้องพนักงานอยู่แล้วว่า ไทป์ของคนที่เป็นพนักงานเขาคาดหวังอะไรบ้างแล้วเขาอยากให้บริษัทมองเห็นอะไรในตัวเขาบ้างก็เป็นไอเดียที่ดีพอเราได้นั่งคุยกันผมได้ไอเดียเพิ่มว่ามีอะไรที่ผมต้องทำเพิ่มมีอะไรที่ผมต้องไปคิดให้ละเอียดขึ้นในเรื่องของ ทั้งเรื่องของงานที่เราต้องการและเรื่องของจิตใจพนักงานที่เราต้องดูแล ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับในช่อง What the Day Say ของเราด้วยนะครับส่วนคอมเมนต์เข้ามาได้เลยหรืออยากให้เราทำหัวข้ออะไรที่เป็นหัวข้อว่ามุมมองของเจ้าของ กับมุมมองของพนักงานแล้วเรามา discuss กันผมเชื่อว่าจริงๆแล้วมันไม่มีอะไรที่ผิด
ครับ
แต่ว่าในหลายๆบริษัทหรือหลายองค์กร เจ้าของไม่เปิดโอกาสให้พนักงานพูดหรือพนักงานไม่กล้าที่จะพูดในความคิดตัวเองมันก็เลยเป็นเรื่องของความไม่ค่อยเข้าใจกันแล้วการเดินในรูปแบบที่พนักงานก็ไม่เดินในสิ่งที่เจ้านายต้องการเจ้านายก็คาดหวังกับพนักงานเยอะเกินไปโดยที่เราไม่ได้ support เขาหรืออะไรอย่างเงี้ยผมว่ามีหลายเรื่องที่ต้องคุยกันก็พยายามจะคิดเรื่องออกมาส่วนใครมีไอเดียอะไรก็คิดมาให้ด้วยก็ได้นะครับเดี๋ยวเราจะหาคำตอบแล้วมานั่งคุยกันแบบ เถียงกันคุยกันเพื่อหาทางออกที่ดีที่สุดให้กับทุกคนครับผมวันนี้ก็ขอบคุณมากเลยนะครับ
ขอบคุณครับ บ๊ายบายกล้อง
บ๊ายบายกล้อง
บ๊ายบายกล้องบ๊ายบายกล้อง